สวัสดีค่ะทุกคนนะ อันนี้คือดอกบัวนะคะ
กูเบื่อมัน
ดอกบัวจากบ้านของแจวกัลยา
กูเบื่อมัน
น้องสาว
กูเบื่อ
อี
ดิฉัน
มัน
แจว
เอง
อีแจวมันเป็นน้องของข้าพเจ้า แต่มันขยันมันผิดกันกับฉันเด้อฉันบอกขยัน
ตอนนี้สายแล้วดอกบัวเริ่มหุบบอกกูด้วย
แต่ดอกบัวดอกบัวมาสายแล้วมันอยู่ในห้องแอร์มั้งมันหนาวมันเป็นจะได้มันคือหุบมันหนาวแต่เอาผ้าห่ม
เดี๋ยวตอนเช้าก็บานไหม
เอาผ้าห่มมาห่มให้มันนะ ดูดูดูมันหุบแต่แต่แต่มันก็น่ารักนะมันสวยดูมันหุบแบบสวยเลยนะเนี่ยแต่เนี่ยชอบชอบตัวนี้นะมันเหมือนมันดอกจะกินได้นะมันเหมือนมีผักอยู่ข้างๆเลยกัดกินกุบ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 เลยเนี่ย
เนี่ยสวยมากเลย
สวยสวยตัวมันชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้อีแจวเอ้ยมันขยันแท้ว่ามึง ลูกตารอดคือกันทำไมกูละขี้เกียจขี้เกียจ เหมือนมึงเลย
แล้วแม่หรือเปล่า
อีแจวมันจะเป็นคนขยันทำสวนขยันทำความสะอาดบ้านแต่อีก้อย ขยันนอน
ขี้เกียจทุกอย่าง
ขยันเล่นแต่โทรศัพท์ ขยันทำคลิปขยันทำโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับโทรศัพท์ แต่อีแจวมันชอบแต่เกษตรกับชอบทำความสะอาดบ้าน
อืม
สงสัยต้องจ้างอีแจวมาทำความสะอาดให้เรา แล้วเราก็จะไปถ่ายคลิปเออแลกกันก็ดีนะแจ๋วฉันไปถ่ายคลิปให้เองเองก็มาถูบ้านทำความสะอาดบ้านให้ฉันเอาไหม
อืม
โอเคตามนั้นเดี๋ยวฉันจะจัดสรรเวลาเดี๋ยวฉันจะลงไปบ้านเองแหละ
อืม
แต่ไม่เกินวันเบนนี่หรอกวันเบนฉันจะเจอกันชุดใหญ่อีกวันเบน
มันเป็นวันที่สิบหก
ใช่วันที่สิบหกเนาะ จะไปไหว้ ตารอดยายหุ่นเออตารอดยายหุ่นนี่เห็นไหมดอกไม้อย่าเพิ่งบานหมดอย่าเพิ่งหุบหมดนะ
รอดยายหุ่น
<laughs> รอด้วย ยายนวลดมสิ
หอมที่นวลดมแล้ว
ยายนวล นั่นยายนวลบอกว่าหอม
หอมคนละอย่างนะ
อ๋อเหรอ
คนละดอกดอก
เดี๋ยวเราต้องไปดมละเดี๋ยวเราจะขอดม โอ้มันหอมจริงไอ้แจวเองฉีดน้ำหอมอะไรมามันเนี่ย
อืมหอมไม่รู้ไปฉีดน้ำหอมมาหรือเปล่า
เฮ้ยแจว แจวเองฉีดน้ำหอมมาแน่เลย โอ้ยมันหอมคนละแบบหอมสดชื่นมากเลย อืมหอมอ่ะ
ได้ไปไปบ้านไปหาพี่ได้บัว
อืม อันนี้ไม่ค่อยหอมไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
อันนี้บัวบ้านพี่ก้อยเหรอ
บ้านพี่ไม่มี
มันมีแจ๋ว
นั่นแหละจึงไปสั่งบัวเข้ามาแล้วมัวแต่คุยกับ
โอ้ยสวย
สวยมากเลย
ขอด้วย
อ่ะ
อ่ะดูสิ
สิ
หอมด้วย
เออสวยอ่ะ
โอ้ยมันหอมอะหอมคนละแบบ อืมหอมจริงอ่ะ
สวยมากเลย เดี๋ยวจะไปซื้อโอ่งแล้ว <laughs> โอ่งไว้หน้าบ้านดีกว่า
โอ้ ยหอม ชอบสีไหนนี่
โอ่งมังกรอ่ะ
ชอบอันนี้ที่สุดเลยเนี่ย
มันจะรอดไหมเนี่ยมันจะรอดให้ข่อยไหม
เนี่ย
ได้
บ้านเราเนี่ย
เราต้องใส่กระถางเล็กก่อนแล้ว
เอ้ยหอมจริงอ่ะ
เรนุกิโนประคังเซนเนอร์บ่
ไปวางไว้ในนั่นใช่ไหม
อื
อืมเพิ่งกระใช้อยู่
ม
คิดว่าคังเซนดับไปแล้ว
เฮ้ยหอม เฮ้ยเอางี้ดีกว่าแจ๋วเองมาปลูกให้เขาเลย <laughs> เราเองมาปลูกให้เขาดีกว่าแล้วเองก็คิดเงินไปเลยเองก็มาดูแลแบบสักสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจ่ายตังค์